เอ๊ะ
ตาเอ๊ะ
ตาเอ๊ะ
เอาลองเพลงจากเพลงหน่อยเร็ว
ร้องได้เหรอคะ
ลองเพลงจากเพลงหน่อยเร็ว
เตาห้อยกันนะเตาห้อย
เออเอาเอาแห้งเอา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 หลายๆเอาหลายๆ เออ เฮ้ยลองเป็นก็หมูหยองอยู่ต้นเนี่ย เอาหมูหยองว่าเต้าย้อยขึ้นน้องดู
เตา
มาไปกันนะ
เตา
เตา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 ง่อย
อ่ะ
เตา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 ง่อย
เก้าเก้าดู เก้าเก้าแล้วเก้าเก้า เป็นอาบน้ำในคลอง เนี่ยนั่น
หนูเอาช้อนมาลูกแม่เอาช้อนมา
เออ เตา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 ง่อย
มาคน
เตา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 ง่อย ได้ยักเพลงได้ยักเพลง
เจ้ามันนิดนึง
นะหมูยอได้ยักเพลงลองได้ยักเพลง เตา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 ง่อย มือแรงไปงัดทั้งงัดบ่เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอาบ่งัดให้เบิ่งซ้ำ งัดคืองัดคืองัดคือหมูหยองดูลูก งัดคือหมูหยองดูลูก
เดี๋ยวไปจ้ะจ้าลูก
เออ
หนูมีก้างอ๋อ หนูมีก้างเหรอลูก
แต่ว่าติ่งดีก็คือย่ายเด้อติ่งดีอะ
เนาะ
เป็นแม่ได้ก็คือคือได้หุ่นเนาะ มีดัง
ติงลี่คือคุณยายค่ะ
มีดังได้ก็มีดัง
เรียกหนา หนาย่ายได้แหละนะ
หัวเราะอย่างเดียวล่าเริง
เตาห้อยดู เตา
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
เตาห้อย เตาห้อย
มาถ่ายรูป
เอา เอาดีกินสามคนนี่บ่คือว่าหายาว
หายาแบบนี้
ๆค่าหายาวๆเต็มเตียงเลยจะได้นั่งฝั่งนู้นด้วย ลูกก็จะได้นั่งด้วย เออบีบีมานั่งข้างในลูกมานั่งข้างในเร็วมานั่งข้างใน
เพราะเพราะถ่ายคลิปเสร็จยัง
นั่งเลยนั่งเลย เอายายเข้ามายาย ฮะ
หน่อไม้ครับ
มีหอยด้วยค่ะ
ครับหน่อไม้ใส่หอยขมแล้วก็
ครับมื้อนี้
ผักหวานใส่ไข่มด
อันนี้แกงไก่
ต้มไก่
ต้มไก่
มาถั่วไก่กับ
ต้ม
ซั่วไก่กำลังมา
ต้มไก่แกงผักหวาน อันนี้ยังก่อนน่ะ
อ่า แกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ดหูหนูใส่หน่อไม้ครับ
ใส่หน่อไม้
ใส่
ใส่หอยจุ๊บอ่ะ
หอยจูบ
หอยหอยขมเหรอแม่ ภาษาลาวก็
หอยจุ๊บ
หอยจูบ
ไปยองล้างมือติงลิล้างมือกินข้าวลูก
หอมแก้มนะ หอมแก้มนะ
อ่ากินข้าวเอาแต่งหน้าไปแต่งพุ่นติ แต่งพุ่นก็เรียกเนาะ
ทางนั้น
เออแล้วยามใดเฮาก็ขึ้นยามนั้นล่ะจังไปแต่งพุ่น
จุ๊บปากในผม จากเดี๋ยวเรา
<laughs>
ล้างหน้าล้างตาด้วยแต่งหน้า
เอาติดอ้ายแล้วบัดนี้แกะบ่ออกเลยบัดนี้
ไปถ่ายคลิปก็
เออ
พี่หน่อยไปบ่
ว่าเงินห่วงเดียวจะห่วงหลายปีแล้วเด็ก มักหยง
ใส่ยอ
มักหยงกันนะ
ยายเลี้ยงยากบ่ยายติงลี่
โอ้ยมักหยง
พอถามว่าอย่างไร
เฮ้ยยาย
พอถามผม
ติงติงลี่เลี้ยงยากบ่
บ่ยากครับ
แม่นบ่ติงลี่กับหมูหยองผู้ใดเลี้ยงยากกว่ากัน
เขาเอากันดูเขาก็ได้
ติ
อันผู้นี้แม่เขาเลี้ยงนี่นี่
เออ
ผู้นั้นมันไม่แม่พ่อเขาเนาะ
อ๋ออันนี้ก็ว่าอยู่ก็ว่ายายล่ะเลี้ยงซ้ำลูกยายล่ะว่า
ทำหูได้เหนียว
ครับ
แต่ว่า ทำมา
บอกบอกง่ายยุ่นบ่แต่น้อยบอกง่ายยุ่นบ่บ่ดื้อมันบ่
ง่ายอยู่เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ง่ายอยู่เขาง่ายอยู่ทั่วหนุกเขานี่
ครับอืมใครอยู่ซั่นเป็นน้ำเป็นน้ำเปิงเป็นน้ำแนวอยู่ซั่น
คันบ่ง่ายกับบ่ได้เป็นอย่างนี้
ไอลิไอลีเด้บัดนี้ไอลีเด้
ดีเอาง่ายเบิดทุกคน
ที่เออเป็นยังบุญอยู่เนาะปกติลูกชายนี่นี่เบิ่งยากก็เด้เนาะ
เฮาถูกเฮายากกับบรรลุใจพ่อแม่เนาะ
ครับ ปกตินี่ลูกชายนี่มันสิอันนี้ก็เห็น บ่บ่บ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งเนาะอันนี้ก็ใครอยู่ฮู้เบิดทุกคนอยู่
เป็นเบิดทุกคน
ครับฮู้เบิดคนฮักกันดูแลกันดี ครับไปอยู่เพิ่นก็เห็นดูแลกันดี
ตักแม่พระเจ้าตักเอาพระเจ้าแม่
แม่ใช่ลูกบ่เอิ้นแม่มากินข้าวนำ
แม่กับพ่อ
เห็ดสัวไก่อยู่ครับ
เอาสัวไก่อ๋อ
ไอ้คือซั่วไก่
สัวไก่ก็มี
ซั่วไก่คืออะไร
บ่อยากให้ลูกได้กินข้าวนำแม่น้ำยายนะเพราะว่าได้มายามแล้วอยากให้เขากินแซ่บซั่นดอกแล้วยายกินน้ำแม่กินน้ำหาเขากินแซ่บซั่นเด้
อะไรคือซั่วไก่คะ
มีคนเห็ดส่องปลอม
ฮะนั่นแหละเขาเจ้าทักมาอยู่เขาต้องเขาต้องเอานี่เลยดำเนินการได้ลูก
มีช่องปลอม
ป้าแม่อันพอ
คือกันเลยของผม
เอาหม้อยปลากันให้ลูกมันเนาะให้เขาปลา
ครับครับ
หาแป้งกัน
ก็นั่นล่ะให้เขาดูแลกันทั้งสี่ล่ะ
ไอ้ลูกพ่อให้พ่อ
ครับ อ่ากับเขาไม่ใช่แนวแซ่บๆป่ะนี่ครับ
ยายมันแบ่งมันถือกัน
อืม
เนี่ย
อย่างกินข้าวมา
อุ้ยจักเอง
อ่าอ่ะพี่บีถอยอีกได้ไหมลูกถอยอีกเออขยายเอ่อระวังเออถอยไป
พ่อกับแม่มา
เนี่ย
หยองหยองเออหยองหยอง
อ่าอึ๊บ
อีกข้าวลูกหลานไปนี่หยองไก่หยอง
ค่ะโอเคค่ะค่ะ
ลูกที่กัน
อ่ะเขามาแม่เอิ้นแม่มา
เอิ้นแม่กับพ่อมาลูกมา
กินข้าวน้ำพ่อแม่
ย่าย่า
อร่อยจ้ะลูก
ย่ากินบ่กินข้าวบ่
บอกหนักสิตัวนี้
อืมนี่เออนี่นะเขาเอิ้นคนฉลาด
ไปไปตัดผมก็ตัดได้นะครับนี่นิ่งมาก
เออยามตัดผมนี่รับเลยติ นั่งรับเลย
เด็กบางคนไม่ตัดนะพ่อ
ค่ะดิ้นอย่างเดียว
ดิ้นอย่างเดียว
อืมกล้าแสดงออกดีอยู่
ตัดผมไหมบอ
อารมณ์ดีค่ะ
ตัดผมไหมบอ
เห็นอ้ายมาดีใจเห็นอ้ายมาดีใจ
นี่ใครเนี่ย ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
ถามตัวถาม
พี่อะไรลูก
งามบ่
พี่อะไรลูกสวย
งามบ่
น้ำบอ
พี่บี
พี่บีลูก
งามบ่
ผู้ใด
งามบ่
<laughs> เออใต้หัวได้ล่ะใต้หัวหือได้ล่ะ
กินข้าวเนาะ
เดี๋ยวนะ
กินข้าวกินน้ำกินแต่ดมลูกเดียว
พี่บี บอกกันนะ
ต้มไก่อร่อย
พี่บี
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวบ้านกิน
เออ ต้มต้มแบบบ้านๆเราไง
เอา
มันมีพริกป่นพอใส่พริก
หัวไป
บอกกันนะพี่บี
ป่นค่ะ พอพริกป่นค่ะ
อ่าฮะ
หล่ะเอ้ย
อยากเล่นอยากหยอก
โตขึ้นมาจุกเขาเจ้าไปส่งแม่ตัวนี้
ยกเลยจ้าพอกินข้าวเหนียว
ยายบ่กินน้ำหลานหรือ
ไปหาแม่ไปกินข้าวก่อน
ยาย
หาแม่ไป
บ่กินน้ำหลานตี
โอ้ยมันบ่ได้มันแข็งมันเอาบ่ได้
นี่
มันกินได้อะไรนั่นน่ะ แม่ตายอาทิ
<laughs> เจ้าผมที่ยำได้ในผมก็ได้เขียวกับบ่ดีกันในผมก็ได้
มันสิมีที่พึ่งที่มันนี่เขี้ยวมาก
<laughs> แต่ว่าเคี่ยวไม่บันยำได้อยู่เนาะบ่กินข้าวบันยำบ่ได้
ตักโป๊กโป๊กโป๊กเด็ก
หมักเจ้าได้
<laughs>
เขี้ยว เขี้ยวดำหมดเลย
อืม
แข็งแรงนะลูกคนกินหมากแข็ง
หาเอาต้นอันเดียว
ครับเขี้ยวฟันแบบดำเลย
แรงฟัน
เออ
ครับ
จ้ะฟันแข็งแรง
จากต่างจากเพ่งบ่
เอา
เขาเด้อเอาของมันหยังมันได้ไหม
ก็
เนี่ยเบิดแล้ว
หาจริงข้าวจริงข้าววันนี้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพาลูกพาเต้าออกอ่าไปบ้านพ่อพี่เดี๋ยวพาลูกพาเต้ากินข้าวกันเด้อครับเดี๋ยวคอยเบิ้งคอยติดตามอ่าอีก
นี่
อัปเดตไปเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ